สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันจิรา Cooking Adventure นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ cooking นะคะ ไม่ได้ทำอาหาร ไม่ได้พาไปเที่ยวไหน ก็คือช่วงโควิดอะค่ะ ล็อกดาวน์อยู่บ้าน แล้ว คือล็อกดาวน์อยู่บ้านมาหลายวันแล้วอะสงสารลูกอะสงสารแอลีแล้วอะนางเครียดนางเบื่อแล้วอะเล่นอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลย ดูแต่ทีวี ก็เลยหาทำอะไรให้นางเล่น นางจะได้หายเครียด นางจะได้รู้สึกว่ามีอะไรเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็นสิ่งที่นางก็ชอบนะ นางก็เล่นของนางประจำเลยทุกวัน ก็เลยว่าเดี๋ยวลองทำให้ แต่อุปกรณ์น่ะไม่มีนะคะที่นี่หายากต้องซื้อ ออยก็เลยซื้อไอ้เนี่ยท่อ PVC เนี่ย ท่อแป๊บเนี่ย มาใช้ทำแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อ แต่รู้สึกว่าจะซื้อมาไม่ครบ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่า จะสำเร็จไหมข้อต่อไม่พอค่ะ ออยสั่งมาไม่ครบ ก็เศษผ้าค่ะ ใช้เศษผ้ามัดเอาทีนี้เวท ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยวุ่นวายกว่าจะได้เสร็จเนี่ย
Welcome to my cubby house. Come back!
Come back! You come back! เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ Cubby House คือบ้านของเอลิ บ้านหลังน้อยของเอลิ นางชอบสร้างบ้านหาอะไรมาต่อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาหมอนบ้าง เอาเก้าอี้บ้าง เอาทุกสิ่งอย่างอ่ะ นางชอบเอามาต่อแล้วนางก็ว่าเป็นบ้านของนางเด็กกันเนาะ มีพื้นที่ส่วนตัว ก็ลองทำดูนะคะทำให้ลูกๆหลานๆเด็กๆที่บ้านเล่น คือแค่นี้เขาก็มีความสุขนะ เหมือนเขามีพื้นที่ส่วนตัว
I just get a blanket over there. No. Get a blanket.
นายนายเสร็จแล้วเหนื่อยแล้วแม่เหนื่อยแล้วแม่ขอกินกาแฟหน่อยค่ะ
This is a nice cubby house. <laughs> Are we having fun in here?
Yeah.
Light. This cubby house needs a light.
Oh.
That's my
I love my cubby house.
<laughs>
<laughs>